สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับทักทายเพื่อนๆในช่วงสายสายแม้จะ 10 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันสั้นๆตรงนี้นะครับมาฉลองความสำเร็จให้กับเจ้าของ pole ในวันนี้สำหรับ MotoGP ฟาบิโอ ควาตาโรนะครับเสี่ยแฟบของเราก็คว้า pole มาได้แบบเซอร์ไพรส์จริงๆทำไมต้องเรียกว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่ามันมีการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะแบบโอ้โหเดาไม่ถูกนะครับว่าจะออกที่ใครยังไงเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะฮะตั้งแต่ Q1 นี้ก็ค่อนข้างเดือดละ คือคนที่เอาตัวรอดจาก Q1 มาได้2คนก็คือเฟอร์มินเดแกล นะครับเฟอร์มินเดแกลก็ <coughs> เร็วที่สุดแล้วก็ตามมาด้วยเด็กถิ่นอย่างแจ็คมิลเลอร์แต่มันก็มีเหตุการณ์2เหตุการณ์นะครับที่ทำให้มันดูเหมือนเดือด ก็พลิกไปพลิกมาตามจริงเนี่ยเฟอร์มินเร็วที่สุดใน Q1 ตั้งแต่แรกแล้วนะครับยังไงก็รู้ว่าเขาน่าจะเข้ามาได้แล้วล่ะ แต่เหตุการณ์ที่ บอกว่าเดือดก็คือแบรดบินเดอร์เนี่ยไป เหมือนจะไปขับช้าแล้วซาวาโดริไป เบรกหัวทิ่มหรือเปล่านะครับจังหวะนั้นรอการตรวจสอบตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาที่จะไปดูนะว่าโดนบทลงโทษเคสนั้นหรือเปล่าซาวาโดริก็ล้มไปตอนแรกเหมือนจะเจ็บแต่ก็ลุกขึ้นมาได้นะครับก็น่าจะโอเคนะ นักแข่งหมายเลข32นะครับ test rider ของทางอาพิเลีย หลังจากนั้นมาแป๊บเดียวนะครับก็แบรดบินเดอร์เนี่ยไป เหมือนจะชะลอหรืออะไรสักอย่างคือขับขวางลายซาโก้แหละโยฮันซาโก้กำลัง hot lap run สุดท้ายนะฮะก่อนที่จะหมดเวลาไปเนี่ยมองแล้วมองอีกนะฮะแบรดนะ มองแบบว่าคือเหมือนประมาณว่าก็ไม่ประมาทไง พยายามว่าจะมีใครตามมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไปขวางซาโก้อีท่าไหนไม่รู้ซาโก้ก็เดือดอยู่เหมือนกันนะครับก็เลย ทำให้ตอนนี้ก็โดนตรวจสอบหมายถึงณตอนนั้นนะสรุปก็คือแบรดมี2เคสนะฮะที่จะไปขวางลายคนอื่นเขาเนี่ย ก็เลยทำให้2คนนะครับเฟอร์มินกับแจ็คเนี่ยก็เอาตัวรอดมาได้นะครับได้มาลุ้นใน Q2 ต่อไปส่วนน้องก้องสุเกียรติจันทราของเราก็ออกสตาร์ทน่าจะ grid ที่21นะครับรองสุดท้ายนะฮะ ก็ พอมาถึงในส่วนของ Q2 อันนี้ก็ถือว่าเดือดเหมือนกัน เพราะว่ากระแสลมมันแรงก่อนหน้านี้ฝนมันตกไงฮะฝนมันตกตั้งแต่ Moto3 ลงสนามนะครับใน รอบ FP2 ใช่ไหมครับแล้วฝนก็หยุดไป พอ Moto2 ก็ยังคงต้องเอายางฝนเนี่ยไปลงอยู่นะฮะก็คือมันยังแฉะอยู่ไงแต่ในส่วนของ MotoGP เนี่ยตอน FP2 เนี่ยมันก็โอเคเริ่มที่จะแห้งขึ้นมาหน่อยนึงแต่พอจังหวะ Qualify Q1 Q2 มันพีคเต็มที่แล้วไงมีแดดมีอะไรมานะครับยาง slick ก็ลงไปก็เลยทำให้สามารถที่จะกดเวลากันได้สนุก แล้วนะครับไอการขวางลายบางลายกันเนี่ย เหมือนจะมีเคสตรวจสอบอีกแล้วล่ะ บอกตรงๆนะผมยังไม่มีเวลาที่จะไปดูนะครับว่า เขาตัดสินกันหรือยัง ทั้งสองเหตุการณ์จากแบรดบินเดอร์ที่ผมเล่าไปใน Q1 แล้วก็ Q2 เหตุการณ์ของเบเชกี้กับ อะไรก็เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เบเชกี้เจอเปโก้เจอมารินี่นะครับของขวางกันไป มีการโวยวายชี้ไม้ชี้มือกันไปใหญ่เลยนะครับแล้วก็อเล็กซ์มาเกสก็ล้มถึง2ครั้งเลยฮะ ล้มโค้งไหนว่าโค้ง4กับโค้ง1มั้ง แต่ก็น่าจะไม่มีอะไรที่ต้องเจ็บหนักนะครับ ก็ล้มกันไปคือลมมันแรงฮะ ลมมันแรงถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดจะเห็นนะครับว่า sector 3 sector 4บางคนกดมา3แถบแดง เอา sector 4แบบ อยู่ๆเด้งไปที่7ที่8เลยอย่างเงี้ยมันงงตรงที่ว่าเอาละ ทำไมมันถึงกระโดดปกติเนี่ยถ้า3แถบแดงมายังไงก็ที่1อ่ะใช่ไหมฮะที่1ที่2อ่ะ แต่ปรากฏว่าพอช่วง sector ที่เป็นทางตรงเนี่ย รถตรงนี้เนี่ยมันอัดกันทางตรง900เมตรนะครับมันเชื่อมระหว่าง sector 3 sector 4นะฮะโดยเฉพาะ sector 4ที่ต้อง speed เต็มที่350บวกลบบางคันอาจจะ350 354 55ก็แล้วแต่นะฮะเหลือประมาณนั้นเนี่ย มันจะเป็น ทางที่มันไม่ได้ว่าเป็นแนวแบบว่า เป็นแนวแบบราบเรียบนะฮะมันจะเป็นแอ่งเป็นอะไรนะ ตรงนั้นนะ900เมตรก็จริง นะครับแต่ออกจากโค้งสุดท้ายมาเนี่ย โค้งสุดท้ายมาซัดก็เกือบ200อ่ะโค้งแรกก็ จุดเข้าโค้งอยู่ประมาณสัก180กว่าคิดดูนะฮะมันก็เลยไม่แปลกนะครับที่ระยะทางแค่900เมตรแล้วก็ไม่ใช่แบบเรียบนะแบบค่อนข้างที่จะมีแบบเป็นลูกคลื่นอ่ะ มันก็ทะลุไป350ได้ แล้วลมมันแรงไง คิดดูว่าวิ่งผ่าน ตรงทางตรง350กิโลเมตรแล้วทีนี้ใกล้ๆชายฝั่งเนี่ย รถมันก็มีปัญหานะครับมันก็เลยทำให้มันพลิกไปพลิกมา ตอนแรกมาโกเบเชกินน่าจะคว้า pole ได้เพราะว่าเร็วเวอร์กว่าใครนะจริงๆเบสเนี่ยเป็นคนที่เร็วใน FP2 นะครับ แล้วก็มาเร็วใน ช่วง Q2 ด้วย เรียกว่าเตรียมตัวฉลองเตรียมตัว แบบว่า <coughs> มันไม่น่าจะมีใครทันน่ะ คือทุกคนมันก็เร็วแต่อาจจะบางคนมาเสีย sector 3บางคนมาเสีย sector 4ใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าฟาบิโอ ควาตาโรเสี่ยแฟบมาจากไหนไม่รู้ฮะตอนนั้นอยู่คันที่10แฟนๆยามาฮ่าก็โอ้โหคือคงจะไม่ไหวละนะฮะน่าจะอยู่เพราะว่าแจ็คมิลเลอร์อาจจะร้อนแรงจริงๆนะครับแจ็คก็ต้องยอมรับว่า แม้จะมาจาก Q1 แต่ก็โอเคนะครับสุดท้ายควาตาโรนะครับ run สุดท้าย ไม่ใช่แถบแดงทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่แถบแดงทั้งหมด น่าจะมีเหลืองอยู่นะครับน่าจะเป็น sector 2นะผมจำไม่ผิดนะ แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่า <laughs> ปาดหน้าเบเจกี้ไปกล้องก็ซูมไปยังคุณแมสซิโมริโวล่านะครับ boss ของอาปิเลียยิ้มแห้งๆเลย ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวภาษาใจเยอะๆๆอยู่เลยใช่ไหมฮะ มันก็เลยพลิกไปพลิกมาล่ะ นะในตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับใช้ตัวช่วยเลยครับในการ ไล่รายชื่อของ ตำแหน่งนะครับ grid start แหมคุยกันไปจนจะจบคลิปแล้วเพิ่งจะมาบอกนะ คนที่คว้า pole ฟาบิโอควาตาโรนะครับแล้วก็คันที่ 2 เป็นมาโกเบเชกี้เฉือนเบเชกี้ไปแค่ 0.031 เสี้ยววินาที วิ่งมาพร้อมกันเนี่ยมองแทบไม่ออกนะครับว่าใครเร็วสุดจริงๆนะครับแล้วก็คันที่ 3 เป็นแจ็คมิลเลอร์นี่คือครั้งแรกที่ยามาฮ่าเนี่ยออกสตาร์ทหัวแถวพร้อมกัน ในรอบ ผมจำไม่ได้ครับนึกสดๆตอนนี้ผมนึกไม่ออกนะว่า ยุคแฟรงกี้มีไหม ยังนึกไม่ออกอยู่อ่ะอาจจะเป็นยุคมาร์ค วิญญาเลสหรือเปล่า นานมากจริงๆนะฮะใครรู้นะครับใครจำได้บอกหน่อยนึกสดๆตอนนี้ไม่ออกจริงๆแต่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับที่ได้ออกสตาร์ทแถวหน้าพร้อมกัน นะครับแล้วก็แถว2นะครับคันที่4 5 6ครับคันที่4เป็นลาเฟรนเดสคันที่5เป็นเปโดรคอสตาแล้วก็คันที่6เป็นอเล็กซ์มาเกสโอ้โหแถว2นี่เดือดนะครับอาร์พิเลีย KTM ดูคาตินะ ดีที่สุดของดูคาติในคันที่6คิดดูนะทุกคน นะครับแล้วก็มาในแถวที่3นะครับคันที่7 8 9นะครับคันที่7เฟอร์มินเดแกลคันที่8โปสเปโกโลคันที่9ลูก้ามารินีครับ โอ้อันนี้ก็ แถวที่3นี่ก็ ถือว่า3ค่ายนะครับดูคาติ KTM Honda แถวที่4คันที่10 11 12ครับคันที่10เป็น ดิเกียนะครับฟาบิโอดิจานาโตนิโอแล้วก็คันที่11เป็นฟรานเชสโกบัญญายาแล้วก็12เป็นอาเร็กรินส์นะครับ อันนี้ก็คือเป็น12คนนะครับที่ได้เข้ามาใน Q2 ส่วนพวกที่ไม่ผ่านใน Q1 ก็คันที่13เป็นแบรดบินเดอร์ฮะคันที่14เป็นจูอันเมียคันที่15โยฮันซาโก้ น่าเสียดายซาโก้นะครับเจอแบรดขวางเนี่ยเหมือนโวยวายตอนนั้นซาโก้แถบแดงนะมีโอกาสที่จะลุ้นเข้ามาใน Q2 นะครับ แล้วก็คันที่16เป็นมิเกลโอลิเวร่าคันที่17เป็นฟรังโกมอร์บิเดลี่แล้วก็คันที่18เป็นไอโอกูราครับ คันที่19เป็นลอเรนโซโซโดริแล้วก็คันที่20เป็นเอเนียบาสตินินี คันที่21ก้องสุนเกียรติจันทราครับแล้วก็22 test rider ของดูคาติหมายเลข51นะครับมิเคเลีย เพโรนะครับ <coughs> นี่คือ grid start ที่จะใช้นะครับแข่งขันกันในวันนี้ 11 โมงรอบ sprint race แล้วก็พรุ่งนี้รอบ main race ครับสปอร์ทีวี2แล้วก็ TNT Sport 2รับหน้าที่ถ่ายทอดสดตรงนี้กันไปนะฮะ เดี๋ยวแข่งขันเสร็จประมาณสักบ่ายไม่ถึงบ่ายที่ประมาณสักก่อนเที่ยงตรงนะครับเราอาจจะมาเจอกิจกรรมไลฟ์สดกันในตรงนี้หรือที่ไหนก็เดี๋ยวจะแจ้งกันอีกทีนึงแต่ยังไงก็ต้องมาฉลองความสำเร็จให้กับ ใครก็ไม่รู้หรอกในตอนนี้นะครับใครจะเป็นผู้ชนะใครจะเป็น3คนบนโพเดียมใครจะเป็น9คนที่มีแต้มนะฮะในวันนี้ นะครับแล้วก็ค่อยไป ลุ้นกันต่อนะครับในการแข่งขัน main race ในพรุ่งนี้แล้วก็ในช่วงเย็นๆก็จะเป็น World Superbike นะฮะทุกคนรวมทั้งรอบดึกก็จะเป็นผมระวันผมอาจจะเบอร์นิดนึงนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนผมดูทุกรอบเลยนะที่ลงสนามทั้ง3รายการเลย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันมาไวไปไวนิดนึงขออภัยนะครับ คุณฮะ